ก็อันนี้ได้มาแล้วนะคะ เพื่อนคนไทยกลับบ้านอันนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ของ Pameaw เลยนะคะ ที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันที่สวีเดนนะคะ นี่ก็คือกะปิค่ะ หรือภาษาใต้ก็เรียกว่าเคยนะคะ อันนี้เพื่อนเขาหิ้วมาให้นะคะ เขากลับไปรับลูกเขาก็ได้มาแล้วนะคะกะปิค่ะ กับตัวนี้นะคะ ที่ Pameaw เคยได้พูดไว้ว่าที่บ้าน Pameaw ตำพริกแกงกินเองนะคะ
นี่ก็คือหน้าตาที่พี่สาวส่งมาและก็เพื่อนหิ้วมาให้นะคะ1 กิโลนะคะ แต่ว่า Pameaw ก็ยังต้องเลือกอยู่นะคะ เพราะว่า มันก็มีบางอันที่เป็นเชื้อรานะคะ อย่างเช่นลูกนี้นะคะ เป็นเชื้อราสีดำนะคะ ต้องเอาทิ้งนะคะ อันนี้ Pameaw จะไม่ตำนะคะ ไม่ใช้ตำพริกแกงนะคะ มองเห็นชัดหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ นี่นะคะ อันนี้อากาศข้างนอกมันมัวนะคะ มีหิมะตกก็แสงอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ แต่ Pameaw ก็จะพยายามให้เห็นชัดที่สุดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเชื้อรานะคะ พริกอันนี้ต้องทิ้งนะคะ
จะเห็นนะคะที่เม็ดพริกมีรอยดำๆนะคะ นี่นะคะคือเชื้อรานะคะ เขาเรียกว่าราดำในพริกนะคะ เวลาเราไปซื้อให้สังเกตถ้ามีแบบนี้เราเลือกแล้วเราไม่ต้องเอานะคะ นี่นะคะ ที่ดำๆแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกพริกที่สีแดงสดนะคะ ไม่มีรอย ข้างในเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ ข้างในเป็นสีดำๆแบบนี้ นี่นะคะ มองไม่ชัดนะคะ อากาศไม่ดีนะคะ วันนี้ อีกอย่างหนึ่งมันย้อนแสงด้วยนะคะ แบบนี้ก็ให้เราไม่ซื้อนะคะ เหมือนกับ กระเทียมนะคะ ถ้าเราเห็นเป็นรอยแบบนี้เราไม่ต้องเอานะคะ ทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะตัวนี้มีสารก่อมะเร็งนะคะ คนเราทุกวันนี้เป็นมะเร็งกันเยอะนะคะ บางคนก็เป็นมะเร็งลำไส้ก็ Pameaw คิดเองนะคะ อันนี้ว่าน่าจะมาจากอาหารที่เรากินนะคะ